เหรียญแรกนะคะป้านาถรับซื้อเหรียญครุฑบาท17ในราคาเหรียญละ20 บาทค่ะ ครุฑป้านาถรับซื้อทุกครุฑนะคะ ครุฑเขาก็จะมีครุฑ5 บาท ครุฑ1 บาท ครุฑบาท17ครุฑ5 บาท22และ20ครุฑ5 บาทตรง2525ครุฑ10 บาท2สี ค่ะ ครุฑจะมีทั้งหมด6เหรียญที่แยกออกมาได้นะคะ6เหรียญเพราะครุฑเฉียงเขามี2พศครุฑเฉียงจริงๆไม่ได้มี2220นะมี24ที่หายากอะค่ะนะคะมีอีก1พศค่ะเนี่ยนะคะครุฑ10ครุฑทั้งหมดเลยนะคะ1 บาท 17ครุฑบาท17ค่ะรับซื้อเหรียญละ20 บาทเอามาดูครุฑอื่นๆกันต่อนี่ไง ครุฑเฉียง เอาครุฑบาท17ออกก่อน ครุฑเฉียงปีอันนี้ปี2520ค่ะครุฑเฉียงปี2520รับซื้อเหรียญละ12 บาท ครุฑเฉียงเขาจะมีพศ2520และ2522นะคะ2520และ2522เนี่ยค่ะอันนี้22และเขาจะมี2524ด้วยนะคะทุกคน2524เป็นตัวติดผลิตน้อยหายากราคาหลักหมื่นหลักแสนเรื่องจริงนะคะมีคนรับซื้อจริงค่ะขอให้มีเหอะนะคะหามเลยนะคะลองดูเผื่อท่านใดเผื่อจะมีโอกาสไม่แน่นะอาจจะหลุดรอดไป อยู่ในมือนะคะเหมือนกับซื้อลอตเตอรี่เนาะยังไปถูกคนโน้นคนนี้อะไรเงี้ยอันนี้ก็มีสิทธิ์ได้เช่นกันนะคะเหรียญ5 บาทเฉียงครุฑเฉียงแบบนี้เลยทุกอย่างเหมือนกันหมด ทุกสิ่งอย่างลักษณะของครุฑลักษณะของเหรียญรูปแบบเหรียญขนาดน้ำหนักเท่ากันหมด เหมือนกันทั้งหมดทุกอย่างผิดกันตรงที่พศเท่านั้นเองเนี่ยค่ะอันนี้คือจะเขียนว่า22ใช่ไหมคะ2522 2522 2520ค่ะ เหรียญที่เป็นตัวติดผลิตน้อยหายากคือ2524 2524นะคะมีจริงนะคะเหรียญน่ะเขามีจริง หายากจริงมีราคาจริงมีคนรับซื้อจริงค่ะขอให้มีเหรียญเถอะ นะคะขอให้มีเหรียญไม่ต้องมาขายให้ป้านาถหรอกเชื่อเลยถ้าใครมีนะโพสต์ลงหน้าเฟซตัวเองก็ได้หรือจะโชว์ที่ไหนก็ได้ให้ออกสื่ออะค่ะให้คนรู้ว่าเรามีรับรองคนวิ่งหาคุณถึงบ้านแน่นอนไม่ต้อง มาพิมพ์ว่ามีท้ายคลิปป้านาถนะไม่ต้องค่ะป้านาถไม่ได้ต้องการยอดไลค์ป้านาถไม่ได้ต้องการยอดแชร์ยอดวิวค่ะถ้ามีนะคุณเอาไปโพสต์หน้าเฟซคุณเลยแล้วก็ รับรองคนไปหาถึงบ้านแน่นอนนะคะเหรียญ5 บาทปี2524นะคะ5 บาทครุฑเฉียงแบบนี้เลย2524เน้นย้ำ2524นะคะลองไปดูกันเผื่อมีนะคะมีก็เท่ากับถูกลอตเตอรี่อ่ะ จริงๆเรื่องจริงค่ะไม่ต้องมาขายป้านาถเลยถ้ามีนะคะโพสต์เลยรับรองมีคนไปซื้อแน่นอน